ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นหรอกพี่ก็บอกว่า
ไป8 นาที สวัสดีครับ T&T Plug channel นะครับผมมา
ไมค์ก็ไม่มีจะได้ยินเสียงเลยมีทั้งเสียงกีตาร์ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินสิ ไม่ น้องพินันทนาการมาให้นะครับ เท่าไหร่ F มาเท่าไหร่
2,000พี่
2,000 Edifice นะครับ ใหม่ๆเลยแกะกล่อง นี่สาย F นะสาย F เฮ้ย เฮ้ย รูป
กลับหัว
จับทาง สวยๆนะครับ2,000ยิงไหมเนี่ย
จริง2,000 2,000 2,000รวมส่งด้วยนะ
อันนี้แอป F มาจากแอปอะไร แม่
Lifetime Matter ใน TikTok ครับผมไปติดตามได้เลยนาฬิกาถูกจริงของถูกจริงของแท้ทุกเรือนของแท้หมดเลยนี่
ไหนวะเนี่ยนี่ได้เปอร์เซ็นต์จากการรีวิววะเนี่ย
ไม่รู้โฆษณาให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย โฆษณาต้องเข้าแล้ว
ใจดีขนาดนี้โฆษณาให้ด้วยอ่ะ
ที่ผมทำคลิป นาฬิกาน้องไว้นะครับตัวนี้ยอดเป็น 3,000 กว่าวิวแล้วนะเดี๋ยวขึ้นข้างบนมาให้ดูนะครับอันนั้นก็คนดูเยอะนะครับอันนั้นก็ของแท้นะ อันนี้ก็ F มากของแท้ครับ
คาซิโอ
อันนี้คาซิอานะอ่านแล้ว
เฮ้ย RCO แม่แฮแม่แฮ
นี่คาซิอา
แม่แฮ
คาซิโอแท้ๆนะครับแท้ๆ ของแท้ข้างหลังให้ดูข้างหลังถ้าดูข้างหลัง ใครเป็นแฟนคาซิโอก็รู้แล้วนะครับ CMG
ประกันศูนย์ CMG ของเซ็นทรัลนะครับผม
ไอ้
นี่
เฮ้ยแต่สวยว่ะ
นี่อ่ะอยากรู้ว่าเป็นเหมือนกันไหมอ่ะนี่
ของแท้ข้างหลังมันจะเป็นแปะสติ๊กเกอร์ CMG นะครับประกันปีนึงเฮ้ยประกันปีนึงวะ
พี่บาสเอา ประกัน2 ปี นี่อ่ะเห็นไหมมันจะมีเหมือนกัน
นี่
มันเป็นวอยสแตนเลสเหมือนกัน
ตัวนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ 2,000 เหมือนกันแต่ว่าเรือนนี้
นี่มึงสายคาซิโอนะ
F มาเหมือนกัน
มันแฟนคาซิโอนะครับ
เปล่าครับไม่มีตังค์ซื้อไซโก้ไม่มีตังค์ซื้อโรเล็กครับคาซิโอไปก่อนจบ
ราคาจริงอยู่เท่าไหร่
3,900นี่ราคาเปิดตัวอยู่ 3,900 ตอนนี้น่าจะลดอยู่ประมาณ 3,000 ต้นๆ
แต่ F มา 2,000
2,000 ถ้วนรวมส่ง แม่ สวยงามพระราม 8
แต่สวย อันนี้ให้พี่เหรอ ใจดีจัง
งั้นผมขอหน้ายักษ์นี่นะ
เมื่อกี้พี่เสริมก็ส่งรองเท้ามาให้พี่พี่เสริมใจดีใจดี
ดีว่าช่องนี้สปอนเซอร์รีวิวของเข้าเยอะนะช่องนี้รู้สึก
เดี๋ยวจะมีรีวิว ไนกี้นะครับแพนด้านะผมบอกเลยโหพี่ชายผมอภินันทนาการมาส่งมาให้นะครับจากต่างประเทศนะ
เราจะมาดูกันว่าจะได้ PK หรือว่า
ราคาได้ท่วม
จะได้ AA หรือ PK
4,000 บวกนะบอกก่อนนะเพื่อนๆ
ไอ้เหี้ยแล้ว4,000 3,000 3,000กว่า4,000 PK ไม่ยอม
นะครับโอ้ยเดี๋ยวอย่าพูดดังไปนะเดี๋ยวเมียแกรู้แกแอบเมียซื้อนะ
PK ไม่ยอมนะ
<laughs> เฮ้ยทูบ ต้องตัดอีกข้อนึงว่ะ
ผมต้องตัด2ข้อเพราะข้อผมเล็กกว่าพี่ ซ้ายขวาอย่างละข้อ
แม่งขายอยู่ในเว็บถ้ามัน
เนี่ยไม่มีอะไรหรอกวันนี้เอา
เนี่ย
ก็คือเอามาอวดเขาเฉยไม่มีอะไรหรอก
ที่จ ริง
นี่
นาฬิกามันเยอะนะฮะ
คู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำ
คู่มือ TNT นี่
นี่แท็กห้อย
ที่จริงจะทำที่บ้านนะน้องให้ไปโอ้แต่เวลาไม่มีนะครับก็เลย
ใช่ ไม่มีครับจริงๆผมเอามาให้รีวิว
เรียวๆเลยเรียวๆเลยเรียวๆเลย
เนี่ยจริงๆผมเอามาให้รีวิวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแต่เขาไม่อยู่ไง
เรียวๆเลย
อย่างนี้แหละ เขาไปไหนไม่รู้นะครับ
ไปทำงานครับ นะครับของแท้นะของแท้ Edifice แท้ มีเลขโค้ดนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า F มาจาก ไม่มีใบ cer นะ
นี่คู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำ
ก็ เพื่อนๆก็ไปดูได้นะใน
TikTok Live ครับมีเอาจริงไม่ได้ว่าเจาะจงเฉพาะร้านนี้หรอกมีหลายร้านลองไปดูเอาแล้วกัน
TikTok อันนี้เราก็ไม่ ได้ค่าโฆษณาไม่ได้อะไรนะแต่คือทำลงช่องไว้ดูเล่นนะครับ
ใช่ไม่อยาก พูดเยอะไม่อยากพูดเยอะไงเดี๋ยวแบบไปโฆษณาช่องเขาเป็นหน้าม้าหน้าหมาหรือเปล่าเนี่ยไม่
ว่า โอเค
เดี๋ยวเราพูดแค่นี้แหละเจจบ
ครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะ Casio Edifice นะครับผม ตัวเรือเป็น stainless steel นะกันน้ำนะครับ
นี่อีกจุดหนึ่งพี่บั๊ก
สุดยอด
เนี่ยหลังกล่องอ่ะมันจะมี
อ่ะ
serial อันนี้ใช่ไหมมันจะมี serial อันนี้โดย serial อันเนี้ยมันจะต้องตรงกับ tag ที่อยู่ในนี้
ตรงไหมอันนี้
เนี่ย ตรงครับนี่ตัว tag ที่ห้อยกับนาฬิกาเนี่ยจะต้องเหมือนกันกับกล่อง
ไหนเลย
เหมือนกันอ่ะเวลาซื้อของอ่ะพวกรองเท้าโทรศัพท์ก็เหมือนกันเวลาซื้อของใช่ไหมครับตัว tag เนี่ยมันจะต้องตรงกันอย่างนี้
อ๋อ เดี๋ยว
นี่
เฮ้ยตรงเปล่า
เห็นไหมครับ
เฮ้ยตรงเว้ย
มันจะต้องตรงกัน
แสดงว่าแท้แน่นอน
ใช่มั้งนะไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย แท้นะครับ
โอเคครับผม
แท้แท้แท้โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ ฝากกดติดตามกด
จะแพะจะแก่จะไก่ก็ไม่มาเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ได้ ไป คลิปหน้ารองเท้าเข้าแน่นอนนะครับ Nike Panda มาจากต่างประเทศพี่ชายส่งมาให้นะครับผมรอดูโอเค
ก็คลิปนี้ on air เสร็จก็กว่าจะ on air คลิปนึงก็ประมาณ2 เดือนให้หลังนะเพราะกว่ามันจะส่งมาเรือจะล่มก่อนอะไรอย่างนี้
คนสั่งนั่ง
เรือล่ม
อยู่ข้างหลังอะโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายลาก่อนไป
ครับผม